ารสองกำมือนะคะ เออแล้วก็มาหุงใส่น้ำสี่ถ้วยค่ะ สี่หรือห้าถ้วย เราจะหุงข้าวต้มนะคะ เราต้องใส่น้ำเยอะหน่อย เราเราหุงตั้งแต่กลางคืน พอเช้ามาเขาก็จะนิ่มสุกพอดีค่ะ ไม่งั้นเขาจะกระด้างนะคะ ก็มาล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วเราจะเอาไปทอดค่ะ ปลาเค็มพอสุกนะคะ หลังจาก ล้างน้ำ สักสองสามน้ำเพื่อลดความเค็มค่ะ แล้วก็มันตากแห้งมันแข็ง ก็แช่น้ำไว้หน่อย พอสุกแล้วเราก็ตักขึ้น อันนี้กระเทียมจีนกีบจะใหญ่กว่า แต่ความหอมเขาจะน้อยกว่า อันนี้กระเทียมไทยนะคะ กีบเล็ก ความหอมเขาจะ มากกว่า แล้วก็อร่อยกว่า แต่กระเทียมไทยเนี่ยมันปอกง่าย แล้วเวลาเราหั่น หั่นใส่อะไรเนี่ยมันจะเห็นชัด กระเทียมไทยมันเล็กหั่นแล้วก็แทบไม่เห็นเลยค่ะ แล้วยิ่งเอาไปผัด
นะคะ
หรือไปเจียว เรามาล้างน้ำแล้วเดี๋ยวก็เลือกแต่ใบอ่อนๆฉีก เดี๋ยวเราไปเจียวกับไข่กินกับข้าวต้มมา
ค่ะเราก็
เลือกใบแก่ๆก็ค่ะ ฉีกก้านออกค่ะ แล้วก็ฉีกเป็นใบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปชุบไข่ทอด
ไก่แดง
เราซื้อมาเหลือเราก็หั่นเป็นท่อนๆเข้าฟรีซไว้นะคะ แต่เอาออกมาต้องรีบใช้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเละ
เราจะใช้
เวลาผัดแต่งสีหรือเวลาแกงหรือแกงเลียง แกงส้ม แกงป่าเนี่ย เราก็เอาใส่ตำลงไปจะช่วยให้น้ำแกงแดงค่ะ แต่อันนี้เรามาแต่งสี ผักมันเขียวพอแตกค่ะใส่ไปในผัดผักเพื่อให้มันมีรสเผ็ดค่ะต่อยไข่นะคะ
ขี้หนู เวลา
ให้ต่อยใส่จานนะคะ ถ้าเผื่อเราไป ไปต่อยใส่กระทะเลย ไปเจอไข่ที่มันเสียหรือหน้า มันก็จะ อืมเสียเวลาแล้วก็จะทำให้น้ำมงน้ำมันเนี่ยมันเหม็นค่ะ นะคะ แล้วเราก็ตีตีไข่นะคะ
ตีหน่อย
แล้วก็ใส่น้ำปลาไปสัก เอ่อ สองช้อนกาแฟค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่จืดนะคะใช้น้ำมันที่ทอดปลาเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเทียมค่ะ พอเหลืองนะคะ แล้วก็เอาน้ำเอาไข่ที่ตีไว้เนี่ยใส่ลงไป สักหน่อยนะคะ พอผักสุกก็เอาพริกขี้หนูที่บุบไว้กับพริกแดงลงใส่ค่ะ ซอยหอมซอยพริกแล้วก็บีบมะนาวราดไว้นะคะ บีบมะนาวราดไว้นะคะ ซีกนี้เราตั้งสวยๆเลยจะบีบก็ได้ค่ะ แต่อย่าไปราดตัวปลานะคะ ถ้าเผื่อเราเราไปราดตัวปลาแล้วเหลือ เหลือเนี่ยเขาจะเหม็นค่ะ จะเห็นว่าป้าน้องอะชอบกินหอมกับกระเทียม บ้านนี้เปลืองเด็กเขาบอก บ้านนี้กินหอมกับกระเทียมเยอะจังว่าป้าน้องจะ เอ่อ เอ่อจัด ให้ขอบจานขอบถ้วยเนี่ยห่างจากโต๊ะหนึ่งนิ้วนะคะ ตะเกียบก็ห่างจากโต๊ะหนึ่งนิ้ว แล้วป้าน้องจะใช้ชามญี่ปุ่น เพราะเขาเก็บความร้อนได้ดีอะค่ะ แล้วก็จะใช้ ช้อน เซรามิก เพราะเขาจะไม่ร้อนใช้สเตนเลสบางทีมันร้อนนะคะ ป้าน้องจะชอบน้ำเยอะๆเห็นไหมคะ ข้าวต้มเนี่ยเราต้มค้างคืนไว้เนี่ย เม็ดเขาจะบานสวยแล้วก็นิ่ม ถ้าเผื่อเราต้มเช้าเนี่ยเขาไม่นิ่มอะค่ะ เราอย่าเอาข้าวสวยมาต้มนะคะ ไม่อร่อยอะค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเราก็จะมีเนี่ย กินผักได้เยอะค่ะ เนี่ยผักแค่นี้ป้าน้อง กินคนเดียวก็เกือบหมดละ เป็นคนกินผักค่อนข้างเก่ง อย่างปลาเค็มเนี่ย นานๆป้าน้องก็จะกินสักทีนึง จะไม่กินมากอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นวิธีถนอมอาหารแล้วมันมีมีพวกเกลือค่ะ เกลือเราก็ไม่ควรทานเยอะนะคะ เดี๋ยวไตมันจะพัง ค่ะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลืมบอกไป ที่เราเจียวกระเทียมแล้วเราก็เอาไข่ที่ตีไว้สองฟองใส่ก่อนเนี่ย มันจะได้เวลาผัดออกมาเห็นไหมคะ ไข่กับเนื้อเนี่ย เอ๊ะไข่กับผักเนี่ยเขาจะแยกกันเห็นได้ชัด ถ้าเผื่อเราเอา เอาผักใส่ใส่ลงไปแล้วก็ตีไข่ใส่ไปแล้วผัดพร้อมกันเนี่ย มันจะไม่เห็นเป็นก้อนๆ มันจะไม่สวยค่ะ แต่วันนี้ ใช้น้ำมันทอดปลาเค็มผัดไข่ก็เลยไม่เหลืองเท่าที่ควร อันนี้ไข่เป็ดนะคะ วิธี คนเราเนี่ยเวลาทำอะไรต้องหัดสังเกตค่ะ เออบางคนเนี่ยก็เอาผักใส่ไปแล้วก็ คลุกๆไข่ มันก็ไปรวม มันจะไม่เห็นไข่เป็นก้อนๆ มันไม่สวย แล้วคนจีนเขาเคยบอกป้าน้องว่าจะผัดผักให้อร่อยเนี่ย อย่างเวลาผักเนี่ยก็เอาน้ำมันหอยเนี่ยลงลงคลุกผักไว้ก่อน แล้วเราเอาผัด ค่ะ ถ้าเผื่อไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ ถ้า เอ่อใส่ไปตอนไฟร้อนๆค่ะ นั่นก็ใช้น้ำช่วยช่วยพรมค่ะ